ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ
เจ้านายคะ งานเลี้ยงน้ำชาที่สถานทูตวันนี้เจ้านายจะให้เหมียวไปด้วยไหมคะคือเหมียวก็เตรียมตัวมาแล้วค่ะ
ไม่ต้อง คุณน้องอ่ะเขาคงจะไม่อยากให้เลขาไปด้วยหรอกนะ นอกจากว่า เลขาอย่างเธอเนี่ยอยากจะไปถือกระเป๋าให้ฉัน ไปยังคะ
ไปสิครับ
ชูคอไปเถอะนางไฮโซจองหอง สาธุ ขอให้โดนแย่งแฟนเขาสักวันเถอะ
เป็นอะไรอะคะหน้าตาเครียดจังเลยอะ
เมื่อเช้าเนี่ย ในปุ๊ขึ้นเสียงกับผม สาเหตุเพราะเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
กระปูเขาเป็นเด็กผู้ชายหน้าตาดีนี่คะฐานะก็ดีชาติตระกูลก็ดี มีเด็กผู้หญิงมาชอบก็เป็นเรื่องธรรมดานี่คะ
แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ท่าทางจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และดูท่าทางในปุ๊จะหลงมากซะด้วย ถึงได้กล้าขึ้นเสียงกับผม
นี่คุณ ก็อย่าหักหาน้ำใจหลานนักสิคะ ปุ๊อ่ะเขาเป็นเด็กหนุ่มรักง่ายก็หลงง่ายอ่ะ ทางที่ดีเนี่ยนะคะว่าดีว่าเราเนี่ยค่อยๆเตือนค่อยๆแนะแก เดี๋ยวคงจะคิดได้เองอ่ะนะคะ
ก็จริงอย่างที่คุณพูดนะ ผมอาจจะเข้มงวดเกินไป ขอบคุณนะวดีที่เตือนผม ในปุ๊
อะไรอะคะ
นี่มันเพิ่งบ่าย 3:30อ่ะ มาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่ยอมเรียนหนังสือ เพื่อน
ครับ
ขับรถตามคุณปุ๊ไปสิ
ได้ครับ
แล้วงานเลี้ยงน้ำชาคะ
จริงด้วยสิ เพื่อเดี๋ยวจอดรถนะแล้วไปส่งคุณวดีที่งาน เดี๋ยวผมตามไปนะครับ จอดเลย
คุณน้องคะ
บ้าเอ้ย ขับรถภาษาอะไรวะ โชเฟอร์ครับ
ครับ
ช่วยขับตามรถสปอร์ตสีดำไปหน่อยดิครับ
ได้ครับผมก็อยากเจอเหมือนกัน
ไปงานเลี้ยงเลยไหมครับ
กว่าจะไฟเขียว ในปุ๊คงหนีรอดไปแล้ว นี่มันใกล้คอนแวนต์เนี่ย ในปุ๊ต้องมาหาเด็กนั่นแน่ๆโชเฟอร์ ไปส่งผมที่คอนแวนต์ดีกว่า
ได้ครับ
อ้าว แล้วนี่คุณเลี้ยวมาทำไมอ่ะ
ถ้าไปคอนแวนต์ต้องไปด้านนี้เลยครับ ผมอะ มาประจำ
เสียบไป ไม่ต้องนึกก็ได้ลูก
อุ๊ย ว่าไงพี่ปุ๊
ฉันมาถึงแล้วนะป้อม พาดาวมาเจอฉันเลย
อีก10 นาทีถึงจะหมดชั่วโมงอะเอางี้นะพี่ปุ๊มารอหน้าตึกคากรรมกันละกัน โอเคแค่นี้นะ
โทษครับน้อง
ค่ะ
ตึกข้าหกรรมอยู่ไหนล่ะครับ
เดินไปสุดมุมนี้เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าไงป้อม
ตอนนี้แกอยู่ไหนอ่ะ
น้องครับ คือ ผมก็อยู่มหาลัยสิครับน้อง
จริงเหรอ
โธ่น้องครับ ตอนนี้นี่เวลาเรียนนะครับน้องผมจะไปไหนได้ล่ะ น้องครับตอนนี้อาจารย์กำลังบรรยายอยู่ด้วย ถ้าน้องไม่มีอะไรสำคัญเนี่ยแค่นี้ก่อนนะครับน้องผมจะเรียนแล้วครับผม
อยู่มหาวิทยาลัย แกรู้จักฉันน้อยไป เจ้าปุ๊ โชเฟอร์
ครับ
ผมจ้างคุณ ให้ขับรถตระเวนทั่วโรงเรียน แล้วตามหารถคันนั้นให้เจอ
ได้ครับ
โทษนะโทษนะโทษนะ เอ้า
แล้วดาวอ่ะป้อม
ดาวโดนอน้องด่าจนกลัวหงอไปแล้วเขาไม่ยอมมาเจอพี่ปูอ่ะพี่ปูตามไปขอโทษเขาเองละกัน
โอ้ย อ่ะน้องหน้าน้อง แล้วนี่ดาวอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงครับ
เข้าไป
เจอรถแล้วเอาไงต่อคุณ
รถอยู่นี่แต่ตัวไปไหน
น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ
เดี๋ยวคุณส่งผมแค่นี้ อ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วครับที่ให้มาก็เกินพอแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม โชคดีนะครับ ไม่เจอเจ้าของ แต่เจอรถก็ยังดี
เผือก ส่งคุณวดียัง เสร็จแล้วเนี่ยมารับฉันที่โรงเรียนป้อมด้วย แล้วถ้าบังเอิญเจอเจ้าปุ๊เนี่ยนะรีบโทรบอกฉันทันทีเข้าใจไหม คราวนี้ ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา จะได้เลิกกับร่อนสักที
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ